สบายดีทุกคนสบายดีภาพบรรยากาศตอนสวยอยู่ที่ด้านหน้าของสถานีรถไฟลาว-จีนวังเวียงนั่นเองคลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมารีวิวเนาะสถานีวังเวียงนี้นำกันว่าจะมีความสวยงามเป็นจังใดเนาะเพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่จะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองโดยจะเป็นเที่ยวรถไฟเนาะ487เนาะนี่เนาะเดินทางกลับวันที่3เดือน1เวลา 15:25 นาทีเนาะตอนนี้ค่อยกลับมาก่อนเวลา20นาทีนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศทางด้านหน้าเนาะของสถานีรถไฟลาว-จีนเนาะของสถานีวังเวียงก็จะมีภาพบรรยากาศแบบนี้เรารู้สึกว่าก็มีความสวยงามเนาะภายด้านนอกก็มีการประดับประดาตกแต่งที่มีความเป็นเอกลักษณ์ในของสไตล์ที่อยู่วังเวียงนั่นแหละทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะบริเวณที่เพิ่นได้ปลูกต้นไม้ก็แมนเฮ็ดเป็นอ่างเป็นโหดอกไม้มีความสวยงามโดดเด่นเป็นลักษณะแบบมันก็สมเนาะสมกับเป็นของเข้ากับเมืองวังเวียงอีหลีเนาะนี่เป็นภาพบรรยากาศด้านนั้นก็จะแมนเป็นบอนที่พนักงานเพิ่นอยู่เนาะพนักงานอยู่พนักงานรถไฟเพิ่นอยู่เนาะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณลานกว้างและทางด้านหน้าก็จะเป็นบอนเขาแจ้งเข้าแต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้จะมีคนเดินทางมาหลายส่ำใดเนาะเพราะว่าสถานีวังเวียงนี่มันก็อยู่ใกล้นครหลวงเวียงจันทน์เนาะแล้วก็ใกล้กับมีเส้นทางทางด่วนจังซี่นะหลายคนก็จะเลือกมาเส้นทางทางด่วนหลายกว่าที่จะมารถไฟเนาะบางคนก็มาทางรถไฟคือข่อยนี่แหละเนาะเลือกที่จะมาทางรถไฟเพราะว่ามันไวกว่าเนาะใช้เวลาเพียงแต่1ชั่วโมงก็สามารถเดินทางมาฮอดสถานีแล้วเนาะคันว่าทางด่วนก็1ชั่วโมงครึ่งหรือว่า2ชั่วโมงได้เนาะขึ้นกับรถติดรถบ่ติดเนาะบ่อนนั่นก็จะแม่นเป็นบ่อนที่เพิ่นจอดรถโดยสารเนาะถ้ารับเฮาส่งเข้าตัวเมืองแล้วก็ส่งออกจากตัวเมืองมานี่แต่ว่าสถานีวังเวียงนี่ก็จะอ้อมรอบไปด้วยภูเขาเนาะพูนสถานีดังกล่าวนี่ก็บ่ได้ห่างจากตัวเมืองหลายเลยเนาะห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ5-6หลักนี่แหละเนาะทางด้านหน้าก็จะประมาณนี้แดดฮ้อนเดี๋ยวเข้าแจ้งวีก่อนเพิ่นเปิดเลยให้แจ้งเข้าหรือยังเนาะตอนนี้แต่ว่าปองขายปี้กับอยู่ทางกั้มด้านนั้นคือกันเนาะทุกสถานีคล้ายกันไปเลยเจอทางด้านนั้นแล้วก็เข้าด้านนี้แล้วก็ออกทางด้านนั้น
สบายดี
เจ้าสบายดี
ขออนุญาตกวดปีเป็นเอกสารก่อนทางอ้ายมาแพ็ค
อุณหภูมิปกติ
ใช่หาคนกวดเอกสารแล้วก็ปีเรียบร้อยแล้วเข้ามาทางด้านในก็รู้สึกว่าความสวยงามเนาะลุงเดี๋ยวเรากวดสัมภาระ ເຮົາກໍມາສະແກນເຮົາเอง เข้ามาดังเลยนะ
ทางแท้ ขออนุญาตเบิ่งหน่อยนะจ๊ะ อันนี้มีแต่กระเป๋าเงินเหรอ
โดย
เดี๋ยวขออนุญาตหันหลังนะ
เจ้า เดี๋ยวจะพาทุกคนรีวิวด้านในของสถานีเต็มนะว่าเป็นแนวใด จะพาทุกคนเบิ่งภายด้านใน บ่อนนี้ก็คือจะเป็น น้ำดื่มเนาะ ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ให้บริการแล้วเนาะหยุดชั่วคราวจุดอันนี้ อันนี้ก็บ่อนป้อนนมลูกเพิ่นก็ใจแยกเนาะแต่ว่าเขาเข้ามาภายด้านในแล้วก็มีข้อห้ามก็คือ ห้ามสูบยาเนาะห้ามทิ่มขี้เหงื่อสะสาย ภายด้านนอก แดดฮ้อนเหลือเกินแต่เขาแนมออกไปเขาก็ยังไปเห็นภูเขาเนาะสายภูเขาทางด้านนอกอันนี้เป็นประตูทางออก คนที่จะเดินทางกลับ Vientiane นี่ค่อนข้างที่จะหน่อยนะเพราะว่าเที่ยวที่ค่อยมานี่จะเป็นเที่ยวกลับมาจากบ่อเต็นที่จะเดินทางไป Vientiane เนาะแต่ว่า มาขึ้นมารถไฟจะมาจอดอยู่ที่สถานี วังเวียงนี่ก่อนเนาะมาจอดอยู่ หลวงพระบางวังเวียงแล้วก็โพนโฮงเนาะ นี่ ลักษณะก็จะเป็นห้องโถงแบบนี้เนาะบ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนนั่งรอท่ารถไฟมาแล้วก็จะทางด้านเทิงนั่นก็จะเป็นเทิงเพดานเนาะลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมจุ่มเข้ากันเนาะทางด้านเทิงของเพดาน แบบนี้ลวดลายแบบนี้ เป็นการผสมผสานระหว่างให้เป็นสี น้ำ สีตับหมูเนาะสีตับหมูผสมผสานกันกับสีขาวครีม แล้วรูปทรงของเสาก็จะเป็นเสาสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่หลายต้นเนาะ ด้าน ไล่เฉพาะครึ่งกลางก็จะมี1 2 3 4 5 6 7เนาะ ทั้งรวมแล้วก็แม่นมีอยู่14ต้นเนาะทั้งเสากลางเนาะจะมีอยู่14ต้น อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น จอเนาะที่เพิ่นแสดงผลบอกถึงเวลา ของรถไฟนั่นเอง มี บ่เต็น บ่เต็น บ่เต็นนครหลวงเวียงจันทน์จะมาฮอดหั้นละแม่นเวลา 15:22 นาทีเนาะแล้วเวลาออกตัวจริงก็แม่น 15:20 นาที ก็คือเป็นเวลาที่ค่อยออกน่าจะเป็นเที่ยว487นั่นเองรอท่าแล้วค่อยก็แม่นได้ปี้เป็น บ่อนนั่งชั้น บ่อนนั่งชั้น2เนาะตู้ที่1เบอร์1 1D ด้วยซะเนาะ นี่เวลารถไฟมาก็จะมาเทียบทางจุดนี้เนาะ จุดนี้ เดี๋ยวตอนเช็คอินออกเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งตื่มว่าจะเป็นแนวใดเพราะว่ารู้สึกว่าจะสถานีนี้จะคนจะน้อยกว่าหลายๆสถานีเนาะเพราะว่าคือว่าอะไรเนาะคนที่เดินทางมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นก็ใช้รถมาส่วนตัวแล้วก็มาโดยทางด่วนทางด่วนจะมันใกล้เด้มีระยะทางเพียงแต่150ปลายกิโลเมตรเท่านั้นเองเนาะตอนนี้ก็แม่นเป็นเวลาอยู่ 15 โมงปลาย 10 นาทีเนาะจะเป็นการแจ้งปี้ออกจากสถานีเนาะเพราะว่าจะรถไฟแม่นจะมาฮอดตอน 15 โมง 22 นาทีนั่นเองเนาะก็เลยตอนนี้ก็ต้องได้มาแจ้งปี้ก่อน
ไปนครหลวงวันที่3 ซื้อรถเบอร์8เด้อ ขออนุญาตกดปี้เจ้า 487 ไปนครหลวงวันที่3 ซื้อรถเบอร์1เจ้า
หลังจากเขาแจ้งปี้แล้วก็มายืนรอท่า รถไฟจะมาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งภายด้านนอกบอนที่เรารอท่ากันตืมว่าจะเป็นแนวใดนี่ก็ยังรอท่าอีก15นาทีเองก็ถือว่าบ่โดนดอกเนาะแป๊บเดียวเนาะก็มาฮอดแล้วเพราะว่าจะเป็นเที่ยวรถไฟเที่ยวนี้แม่นเป็นเที่ยว487เนาะแม่นเดินทางมาแต่บ่เต็นเนาะเพื่อจะกลับไปนครหลวงเวียงจันทน์และแต่ว่าเพิ่นก็จะมาจอดที่สถานีวังเวียงนี้ก่อนเนาะอากาศก็แม่นบ่ได้ต่างหยังจากนครหลวงเวียงจันทน์เลยเนาะอยู่วังเวียงนี่ก็เลยฮ้อนหลายนี่เนาะภายด้านนอกเองก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะมีรางแล้วก็จุดล้อท่าข้ามออกของนั่นไปก็จะเป็นอย่างคนกำลังก่อสร้างอยู่ด้านทางด้านนอกพุ่นตู้เบอร์หนึ่งหนักจุงเบยอึบกำแพงที่เพิ่นอ้อมรอบตัวทางด้านนั้นบอนที่รางรถไฟนี่เนาะก็จะเฮ็ดเป็นลักษณะก็คือจะมุงหลังคาให้มันก็คือจะเป็นแบบนี้อันนี้แล้วอันนี้ก็ชื่อเป็นบอนล้อท่าก็จะยาวไปสุดจนพุ้นเลยเนาะบอนล้อท่าตอนนี้ขบวนรถไฟก็แม่นได้เดินทางเข้ามาในขอบเขตบริเวณของสถานีวังเวียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอู้เนาะมาทางนั้นเลยเพราะว่าสังเกตเลยเนาะทางเจ้าหน้าที่ของเพิ่นก็ได้ยืนรอท่ายืนจังซี่แล้วเนาะมาแล้วเนาะมาแล้วมาฮอดแล้วจุดที่ค่อยยืนอยู่นี่จะเป็นตู้ที่1เนาะล่ะยังมีอีก2จุดทางด้านนั้นจะน่าจะเป็นตู้ที่8ป่ะเนาะคนที่เดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็มีอยู่ประมาณ20 50 30คนได้เนาะ ຜູ້ທີ່เพิ่นลงวังเวียงก็มีนะแต่ว่าเขาจะขึ้นจากวังเวียงไป
万荣站到了，请您留意站台与车厢的间隙，注意脚下安全。未到站下车走动的旅客，请您留意
ฮัลโหล
Ladies and gentlemen, we are arriving at Vang Vieng Station. Please take all your belongings and mind the gap between the train and the platform.
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີວັງວຽງແລ້ວ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ
อันรบกวนทานได้นั่งถึงบอลอยู่อ่ะ
万荣站到了，请您留意站台与车厢的间隙，注意脚下安全。
1B
未到站
เขาเรียกอะไรอ่ะ
1B
ไหนดูดิเอาปี้เข้ามาดู
Ladies and gentlemen, we are arriving at Vang Vieng Station. Please take all your belongings and mind the gap between the train and the platform.
นั่นหนึ่งละ 1B
1B ไง
B
D
ถูกเขาก็ 1B อ้าวงงละ
ยังไม่ได้ใจเหรอ
487เหมือนกันนี่ก็ 1B เอางงละ487เหมือนกันนี่ก็ D เหรอ
ชั้นหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
เนี่ย487
อ้วน
ถามเจ้าหน้าที่
โอ้เหรอ กดปุ่มปิดเปิดเดี๋ยวบอก
มันก็
ปี้มันต่ำกันอ้าย ปี้ต่ำกันบอนที่ค่อยนั่งมีคนนั่ง
นั่งนี่ก็ได้บ่เป็นหยัง ลงให้ก็ได้
ต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนาะอาจจะเกิดย้อนความผิดพลาดของระบบของเพิ่นก็เป็นไปได้เนาะหลังจากที่รถไฟเนาะได้เดินทางมาตั้งแต่สถานีหลวงพระบางก็ได้มาจอดรับผู้โดยสารอยู่ที่สถานีวังเวียงก็เพิ่นก็ใช้เวลาเพียงแต่3นาทีเท่านั้นเอง หลังจากนั้นรถไฟก็ได้เดินทางต่อเนาะเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าก่อนที่จะฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ รถไฟก็จะได้จอดอยู่ที่สถานีโพนโฮงก่อนเนาะจอดรับผู้โดยสารแล้วก็จอดให้ผู้โดยสารที่ เดินทางมาตั้งแต่บ่อเต็นเดินทางมาแต่หลวงพระบางเนาะก็ลงที่สถานีโพนโฮงคือกันเนาะก่อนที่จะฮอดสถานี เวียงจันทน์เนาะก็คือปลายทางเนาะ เที่ยวที่ข่อยมานี่เนาะเป็นเที่ยวของ บ่อเต็นนครหลวงเวียงจันทน์เนาะออกจากบ่อเต็นมาแล้วก็จะมาจอดอยู่ที่ สถานี หลวงพระบางก่อนเนาะหลังจากนั้นก็มาต่อที่สถานี วังเวียง ในช่วงปีใหม่ระยะ3มื้อนี่เนาะแม่นเพิ่นจะได้เปิดเที่ยวเพิ่มอีก1เที่ยวเนาะก็เป็นมื้อหนึ่ง3เที่ยวเนาะปกติแล้วมันจะมีแต่เที่ยวตอนเช้าก็คือออกจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะไปทาง บ่อเต็นเนาะ แล้วก็ จากบ่อเต็นมาหานครหลวงเวียงจันทน์ก็คือช่วงตอนแลงเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าตอนสวยแบบนี้แม่นเพิ่นจะเป็นการเพิ่มเที่ยวเท่านั้นเองเนาะ หมายเลขบ่อนนั่งของข้อยเนาะที่ได้ระบุไว้ในปี้หันก็จะแม่นเป็น1D เนาะแต่ว่าบ่อนนั่ง 1D นั้นจะมีอีกปี้หนึ่งเนาะที่เพิ่นได้นั่งไปแล้วน่าจะแม่นเดินทางมาแต่หลวงพระบางก็เลยได้ย้ายมาหาเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ให้มานั่งอยู่ที่ 16D หลังจากออกมาจากสถานีได้ระยะหนึ่งแล้วก็ประมาณ30ปลายนาทีนี่แหละเนาะก็มาฮอดที่สถานีโพนโฮงก็มาจอดที่สถานีโพนโฮงนี้3นาทีหลังจากนั้นก็ได้ออกเดินทางต่อ ก่อนที่จะฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเราก็จะได้ผ่านทางด่วนนครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงเนาะเราก็จะสังเกตเห็นเนาะว่าจะเป็นลักษณะทางคู่ขนานกันเลยเนาะมีบางจุดเท่านั้นเนาะที่เป็นทางคู่ขนานกัน ระหว่าง ทางด่วนกับ ทางรถไฟเนาะ มาฮอดสถานีอันโพนโฮงนี่จะมีเพียงแต่คนลงเนาะบ่มีคนขึ้นเพราะว่าคันเราจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์เอง จากโพนโฮงไปหาเวียงจันทน์ก็ระยะทางก็บ่ได้ไกลดอกอาจจะใช้รถส่วนตัวไปก็ได้เนาะก็แป๊บเดียวก็จะฮอดแล้ว นี่เนาะภาพที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะแม่นเป็นทางขนานกันเนาะระหว่างทางรถไฟกับทางด่วนนี่ภาคทางก้ำที่ทุกคนเห็นนี่ก็แม่นจะเป็นทางด่วน ออกจากสถานีโพนโฮงมาก็แป๊บเดียวเนาะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ20หา30นาทีนี่แหละเนาะก็ฮอดสถานีเวียงจันทน์สถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນແລ້ວ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ
万象站到了，请您留意站台与车厢的间隙，注意脚下安全。未到站下车途中的旅客，请您留意交通指示。Ladies and gentlemen, we are arriving at Vientiane Station. Please take all your belongings and mind the gap.
ตอนนี้ก็แม่นเป็นเวลาอยู่ 16:30 นาทีแม่นได้เดินทางมาฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งว่านี่แม่นภาพบรรยากาศของหลายๆคนเนาะหลังจากที่ได้พักปีใหม่สากลก็ได้เดินทางกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์ เป็นเที่ยวรถไฟขบวนเสริมเนาะแต่เก่ามันก็จะบ่มีหลายเนาะแต่ว่าเพิ่นจะเสริมเฉพาะก็คือมื้อวันที่1เนาะหาที่3เท่านั้นเองเนาะ 16:33 นาทีเนาะขบวน487แม่นได้เดินทางมาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ คนหลายเหลือเกินเนาะ หลายเหลือเกินแล้วก็มันจะมีเที่ยวอีกเที่ยวนึงคือจะเป็นเที่ยวตอนแลงพู้นเนาะก็คือ17โมงตอนแลงพู้นเนาะจะมาลงนี่ ออกมาตอน17โมงมันออกมาจากสถานีวังเวียงเนาะเราจะมาฮอดนี่ก็ประมาณ20โมงกว่าๆนั่นแหละเนาะ ก็คือจะเป็นทางที่เขาจะย่างไปขาออก ก็จะไปแจ้งปี้ออกอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่ง หนึ่งขบวนก็สามารถบรรจุผู้คนเนาะได้หลายอีหลีเนาะก็ประมาณ700กว่าที่นั่ง700กว่าอีหลี
Pay attention to the gap between the train and the platform. Passengers who have purchased connecting tickets, please follow the platform signs and tags to the wooden pole for convenient transfer. For your safety, please do not take illegal vehicles after leaving the station. Don't take illegal vehicles
ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์อย่างปลอดภัย
way.
ทางออกจะอีกอยู่ฟากทางก้ำหนึ่ง ส่วนหลายแล้วก็แม่นจะมาตั้งแต่ หลวงพระบางเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเพิ่นจะไปเที่ยวหลวงพระบางค่อนข้างที่จะหลายกว่า พอจะใช้รถไฟเพราะว่ามันใช้มันประหยัดเวลาแล้วก็ไวอีกเนาะ ต่างจากไปเที่ยววังเวียงวังเวียงจะแม่นใช้ทางด่วนจะหลาย ตามที่ข้อยได้เบิ่งข่าวเมื่อวานนี้เนาะก็คือ คนที่เดินทางกลับมาแต่วังเวียงหันแม่นทางด่วนเนาะผ่านทางด่วนแล้วแม่นรถหนาแน่นติดเลยเนาะ หนาแน่นติดเลย ผ่านจุดแจ้งปี้ ขาออกอีกเนาะ ยังสวยอยู่เนาะพู้นแต่วินยังอยู่เทิงพู้น
มีคนในนะ
ที่ค่อยจะมาหมดนะ ลองเบิ่งเอาเนาะทุกคนว่า ผู้คนหลายส่ำใดเนาะในการขี่รถไฟนี่แล้วให้ภาพให้ทุกคนเบิ่งภาพเอาเนาะว่าจะเข้าใจว่ามันส่ำใดแล้วหลายหน่อยส่ำใดเนาะให้เบิ่งเอาเลยว่าเป็นแบบนี้เนาะภาพบรรยากาศ
รถจอดอยู่ไส
ขาออกเนาะ
เออเออเออเห็นแล้ว เองอยู่ใส่อะไรเห็นเองละวะ
บ่น้อยบ่หลายเนาะแต่ว่าอัง ทางด้านหน้าของสถานีเลยแหละ
อย่างเพลิน
อ๋อ มีรถจัมโบ้หับส่งแล้วเนาะบัดนี้เนาะมีแล้วบัดนี้ข่อยมาตอนนั้นยังบ่เห็นมีเนาะหรือว่าเพิ่นหาก็มีในช่วงปีใหม่นี่เนาะมีเข้ามาละ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเนาะที่เป็นประสบการณ์ในการเดินทาง รถไฟเทื่อที่2ก็คือเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ก็แม่นออกจากนครหลวงเวียงจันทน์แม่นเมื่อวันที่1ไปฮอดวังเวียงเนาะ ไปพาทุกคนนั่นแหละไปเที่ยววังเวียงเนาะไปชมความสวยงามธรรมชาติของวังเวียง ไปเที่ยวหลายๆสถานที่ในวังเวียงเนาะ
ตายเลยนี่นะ
ก็ได้กลับมาเมื่อวันที่3เดือน1 2022ฮอดสถานีก็แม่นเวลา 16:33 น.อย่างปลอดภัยเนาะก็ถือว่าใช้เวลาไวอยู่เนาะก็ใช้เวลา1ชั่วโมงปลายๆน้อยหนึ่งนั่นเอง ก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากทุกคนติดตามกันตืม ในวิดีโอถัดไปจะเป็นการพาทุกคนท่องเที่ยวในจุดใดตืมก็ฝากทุกคนติดตามตืมเนาะขอบใจหลายๆสำหรับทุก คอมเมนต์ทุกไลค์ แล้วก็ ทุกกำลังใจที่มีให้มาเติมมือเนาะติดตามกันตื่นสำหรับวิดีโอนี้สบายดี